สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมสาระความรู้เกี่ยวกับ CI Claim Tips ตอน สัญญาคุ้มครองที่เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดและโรคหัวใจ เรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับ พี่สารัตครับ หากผู้เอาประกันได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะแล้วมีเลือดออกในสมองอันเนื่องมาจากการเกิดอุบัติเหตุ จะได้รับความคุ้มครองโรคร้ายแรงหลอดเลือดในสมองแตกหรืออุดตันหรือไม่ครับ
ครับในกรณีนี้จะไม่เข้าเงื่อนไขของโรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตันนะครับ เนื่องจากเป็นการบาดเจ็บจากเหตุปัจจัยภายนอก ซึ่งตามนิยามไม่รวมถึงโรคเนื้อเยื่อสมองขาดเลือด หรือเลือดออกในกะโหลกศีรษะ อันเนื่องจากการได้รับการบาดเจ็บจากภายนอก และโรคสมองขาดเลือดแบบชั่วคราว
พี่สารัตครับ หากผู้เอาประกันได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคหลอดเลือดในสมองแตกวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีอาการอ่อนแรงเป็นเวลา สิบสี่ วัน ต่อมาได้ส่งเอกสารประกอบการเรียกร้องสินไหมภายในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด จะได้รับความคุ้มครองโรคร้ายแรงระยะรุนแรงหรือไม่ครับ
ดังที่ได้เคยเรียนไปแล้วนะครับในตอนที่แล้วในเรื่องของโรคมะเร็ง ลูกค้าจึงยังไม่จำเป็นต้องเร่งส่งเอกสารเรียกร้องสินไหมนะครับ ควรรอให้สิ้นสุดการรักษา เนื่องจากตามนิยามของโรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตัน ระบุว่าจะต้องได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ยืนยันว่ามีการแตก ตีบตันของหลอดเลือดสมอง หรือมีเนื้อสมองตายเนื่องจากเลือดคั่งในสมอง หรือลิ่มเลือดอุดตันในสมอง โดยมีหลักฐานการตรวจพบความพิการทางระบบประสาทอย่างถาวรครับ
พี่สารัตครับ ในกรณีที่ลูกค้ามีกรมธรรม์ไอชิวไว้อยู่แล้ว ถ้าหากว่าได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ ที่มีวิธีการรักษาโดยการสวนหลอดเลือดหัวใจ ที่มีการตีบของหลอดเลือดแดงหลักด้านซ้าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้รับความคุ้มครองโรคร้ายแรงหรือไม่ครับ
ในกรณีนี้นะครับจะไม่เข้าเงื่อนไขโรคร้ายแรงระยะเริ่มต้นในกลุ่มโรคที่สาม กรณีหลอดเลือดหัวใจตีบ เนื่องจากสัญญาระบุว่าหลอดเลือดหัวใจเส้น left main artery จะต้องตีบอย่างน้อยร้อยละห้าสิบ ซึ่งในรายนี้หลอดเลือดตีบร้อยละสามสิบ
ก็จบลงไปแล้วกับสาระความรู้เกี่ยวกับ CI Claim Tip ติดตามสาระความรู้ได้ใหม่ได้ในตอนต่อไปครับ